สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ร้านรูดดูกสเต็กบุฟเฟ่นะ หัวละสองร้อยแปดสิบเก้าบาท วันนี้จะมารีวิวให้เห็นว่าที่ร้านมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสลัด แล้วก็มีแกงกะหรี่ซุปเห็ดต่างๆนะคะ แล้วก็มีผลไม้ วันนี้ผลไม้จะเป็นแตงโมนะคะ แล้วก็นี่เลยตักสลัดนะคะ แล้วก็สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็มีน้ำ refill เติมไม่อั้นเลยนะคะ มีไอติมให้ตักแบบไม่อั้น น่ากินมาก ที่โต๊ะก็จะมีกระดาษให้เรานะคะ จะเขียนเป็นชื่อโต๊ะ แล้วก็มีซี่โครง แล้วก็มีทะเลทั้งนะคะให้นะ แล้วก็จะมี อะไรนะ เบอร์เกอร์นะคะ นี่มาแล้วซี่โครง ซี่โครงชิ้นใหญ่ๆนะคะ เนื้อนุ่มๆบอกเลยว่าอร่อยมาก กินอย่างมีความสุขวันนี้พาครอบครัวมาค่ะ มาทานกันนะ สำหรับคนที่กินเยอะกินจุต้องแนะนำเลยนะคะ ร้านนี้เลยนะ รูดดูกนะคะ บอกว่ารูดกันร้อยเลยนะทุกคนนะ แล้วก็เนื้อ ซี่โครงเขานุ่มมากนะ กินร้อยมาก แล้วก็รสชาติดีมาก มันจะนุ่ม ไม่เหนียวนะคะ แบบนุ่มมากอ่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาลอง เบอร์เกอร์ก็กินร้อยนะคะ พอบอกว่าเบอร์เกอร์กินร้อยมาก กุ้งทั้งก็กินร้อยนี่ลูกชายนะคะ ฝาดไส้กรอกไปนะคะ และนี่เลย คนที่กินจุกินดุก็คนนี้เลยนะคะ ฟาดซี่โครงไป ทั้งหมดสิบกว่าชิ้นนะคะ ซี่โครงที่มีจะมีสี่รสชาตินะทุกคน แล้วก็ร้อยทุกรสเลยนะ มีซอสบาร์บีคิว แล้วก็ชีสนะคะ แล้วก็ซอสมาหลา ลองไปชิมกันได้นะทุกคนนะนี่เลย เกรียงกริบ ทางครดทางรสกันส้มชื่อร้านรูดดูกแน่นอน อยากทุกคนมาลองนะคะ ใครที่มาไม่ถูกก็ถามทางเพจเขาได้นะคะ รูดดูก สเต็กบุฟเฟ่นะคะ คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามเลยช่องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ